โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่าพลังของ Iconic Moment ที่มาให้สุ่มในสัปดาห์นี้ของ FC BARCELONA ครับ ก็มีโยฮันครับนะครับ แล้วก็ เดียโก้มาราโดน่าอายุ 23 ปีนะครับนะ แล้วก็เป็นอินเนสตานะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่คนแรกเลยครับ ไป ก็คนแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นโยฮันครับนะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 180 นะครับ เป็นสไตล์ hole player นั่นเอง ตอนที่เราทำเกมรุกเขาจะคอยช่วยหาช่องให้เรานะครับ เพื่อเราจ่ายบอลนั่นเอง มีเกมรุกอยู่ที่ 88 ball control 94 dribbling 95 แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้แย่งบอลเราได้ยากขึ้น 96 นะครับนะ แล้วก็จ่ายบอลสั้น 86 จ่ายบอลยาว 87 ยิงคม 91 แล้วก็ลูกโค้ง 90 แล้วก็เตะแรง 87 ความเร็ว 88 สปีดต้น 91 balance 94 กระโดด 86 มีความอึดอยู่ที่ 84 แล้วก็ฟอร์มไปได้ 8 มี 10 สกิลนั่นเองนะครับนะ แล้วก็พอไปหยิบยกกับเล่นกับทีมอย่าง FC BARCELONA ก็จะมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ 101 นั่นเองนะครับนะ ก็ทุกอย่างจะบวกขึ้นมา 2 นะ จะมีค่าพลังที่สูงที่สุดอยู่ทั้ง 4 ค่าพลังก็คือ ball control dribbling แล้วก็ทำให้ผู้ต่อสู้แย่งบอลเราได้ยากขึ้นนะครับนะ แล้วก็เป็นทางด้านของ balance นะครับ เตะแรง 96 ด้วย แล้วก็มีความอึดอยู่ที่ 89 ฟอร์มการเล่น 8 นะครับ พอเอาไปหยิบยกเล่นไปกองหน้าก็จะอยู่ค่าพลังอยู่ที่ 99 เล่น SS อยู่ที่ 101 แล้วก็เล่นทางหน้าของ AMF อยู่ที่ 99 นะครับนะ แล้วก็พอไปเปรียบเทียบกับโยฮันครับทางหน้าของตำนานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ก็มีหน้าของส่วนที่ลดลงไปก็จะเป็นเกมรุก จ่ายบอลสั้น จ่ายบอลยาว แล้วก็เกมรับ แล้วก็การเข้าสกัด แล้วก็มีความเร็วลดลงไปถึง 1 เลยนะครับนะ แล้วก็เป็นทางด้านของนี้นั่นเองนะครับนะ ลดไป แล้วที่จะบวกขึ้นมาก็เป็นพวก balance dribbling แล้วก็การทำให้คู่ต่อสู้แย่งบอลได้ยากขึ้นนะครับนะ แล้วก็ยิงคม ลูกโค้ง มีเท่านี้ดังนี้นะครับนะ แล้วก็มีฟอร์มการเล่น 8 เหมือนเดิม ความอึดก็บวกขึ้นมานะครับนะ แล้วก็มีสกิลที่แตกต่างกันอยู่ 1 สกิลนะครับนะ ก็ไอคอนตำนานผมก็ได้ทำการที่เราจะได้เอาไปหยิบยกเล่นในตำแหน่งนั้นๆ เอาไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับนะ ให้ดูนั่นเองนะ แล้วก็ไปต่อกันที่คนที่ 2 กันเลยครับ ไป คนที่ 2 ของเราก็คืออินเนสตานั่นเองนะครับนะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 171 นะครับ เล่นสไตล์ hole player เหมือนยูวันครับเลยนะ เป็นตัวคอยหาช่วงตอนที่เราทำเกมรุกนะครับนะ แล้วก็ เกมรุกนะครับ 88 ball control 99 dribbling 99 การทำให้เราแย่งบอลทำให้ผู้ต่อสู้แย่งบอลจากเราจากอินเนสตาได้ยากขึ้น 99 แล้วก็จ่ายบอลสั้น 99 จ่ายบอลยาว 93 ยิงคม 87 เตะแรง 85 นะครับ สปีด 80 สปีดต้น 84 balance 98 นะครับ ความอึดอยู่ที่ 85 ฟอร์มการเล่น 5 นั่นเองครับ มี 10 สกิล พอไปหยิบยกเล่นกับสโมสรอย่าง FC BARCELONA ก็จะมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ 97 นั่นเองนะครับนะ ก็ทุกอย่างจะบวกขึ้นมา 2 นั่นเองนะครับนะ มีเกมรุกอยู่ที่ 90 แล้วก็ ball control dribbling จะทำให้ผู้ต่อสู้แย่งบอลเราได้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็จ่ายบอลสั้นก็จะมีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 4 อยู่ที่ 99 นั่นเองนะครับนะพูดผิดขอโทษอภัยด้วยนะครับนะ แล้วก็ balance ด้วยนะครับนะ ก็ จ่ายบอลยาวสูงจ่ายบอลยาว 95 เลยนะ เตะแรงเฮ้ยเตะยิงคม 89 นะครับนะ แล้วก็ บอลโค้งนะครับ 86 นะครับนั่นเองนะครับ แล้วก็เตะแรง 87 นะ แล้วก็ความอึดอยู่ที่ 87 เหมือนเดิม 77 แล้วก็พอไปหยิบยกเล่นกับ หยิบยกในตัดเล่นกับในตำแหน่งอื่นๆนะฮะที่เขาถนัดหรือไม่ถนัดก็ผมได้ทำไว้ตรงนี้แล้วเองแล้วนะครับนะ แล้วพอเอาไปเปรียบเทียบกับอินเนสตา ทางด้านของเสื้อเหลืองนั่นเองนะครับ ที่ถอดเสื้อที่มีให้แลกอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับนะ ก็ ทางด้านของอินเนสตาตัวใหม่นี่จะ เน้นไปทางด้านของ เกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับนะ แล้วก็ เกมรุกทั้ง น่าส่วนใหญ่เลย แล้วก็อินเนสตาอันนี้ก็เน้นไปทางทั้งเกมรับทั้งเกมรุกก็ได้หมดนั่นเองนะครับนะ แล้วก็มีสกิลแตกต่างกันที่ทั้ง1สกิลนั่นเองนะครับนะ แล้วก็อันใหม่กับอันเก่าที่เอาไปหยิบยกในเล่นในตำแหน่งต่างๆ ผมก็ได้ทำไว้ให้ตรงนี้นั่นเองแล้วนะครับนะ โอเค พอไปเปรียบเทียบกับ ตัวของอินเนสตาอย่างตำนานนั่นเองนะครับนะ ก็ ผมก็ว่าตำนานก็เน้นไปทางด้านของทั้งเกมรุกแล้วก็ทั้งเกมรับ นั่นเองนะครับนะ ก็ถือว่า ใช้ได้เลย แล้วก็ทางด้านของอินเนสตาตัวที่มาให้สูงนี่ก็ เน้นไปทางด้านของก็ ทั้งเกมรับเกมรุกเหมือนกัน แล้วจะพูดทำไมไม่เข้าใจนะครับนะ ก็อินเนสตาที่ตัวที่มาให้สูงกับอินเนสตาที่เป็นตำนาน ก็จะมีค่าพลังที่ อินเนสตาของตัวที่เป็นตำนานนะครับ ก็จะมีสกิลอยู่ที่ 8 สกิล แล้วก็อินเนสตาที่ไม้สุ่มก็จะมีสกิลอยู่ที่ 10 สกิลนั่นเองนะครับนะ แล้วพอเอาไปหยิบยกเล่นในตำแหน่งต่างๆ ผมก็ทำไว้ขึ้นณตรงนี้แล้วให้นั่นเองนะครับนะ ก็พอเอาไปเปรียบเทียบกับ อินเนสตาสโมสรวิสเซลโกเบนะครับ ก็จะมี นี่นั่นเองนะครับ สไตล์ก็แตกต่างกันนะฮะด้านของวิสเซลโกเบจะเป็น classic number 10 นั่นเองนะครับนะ แล้วก็ทางด้านของที่มาสุ่ม ก็จะเป็น player นั่นเองนะครับนะ ก็ทางด้านของอินเนสตาที่เป็นทางด้านของ วิสเซลโกเบจะเน้นไปทางเกมรับซะส่วนใหญ่ นะครับนะ แล้วก็ทางอินเนสตา ที่ไม้สุ่มจะเน้นไปทางเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ อินเนสตาที่ไม้สุ่มจะมีความอึดอยู่ที่ 85 นั่นเองนะครับ บวกขึ้นมา 6 เลยนะ ก็มีทั้ง อินเนสตาของวิสเซลโกเบกับอินเนสตาที่ไม้สุ่มก็จะมีสกิลที่แตกต่างกันอยู่ ตั้ง 3 สกิลนั่นเองนะครับนะ แล้วก็พอไปหยิบยกในเล่นในตำแหน่งต่างๆ ผมก็จะทำไว้ขึ้นนะตรงนี้นั่นเองนะครับ ดูได้เลยนะครับ ก็ ไปต่อกันที่คนต่อไปกันเลยครับ ไป แล้วก็มาถึงคนที่ 3 ของเรานั่นเองแล้วนะครับนะ ดิอาโก มาราโดน่าหรือเสือใต้ของเรานั่นเองนะครับนะ มีความสูงอยู่ที่ 164 เล่นสไตล์ classic number 10 นั่นเองนะครับนะ มีเกมรุกอยู่ที่ 93 ball control 96 dribbling 98 แล้วก็ทำให้ผู้ต่อสู้แย่งบอลจากมาราโดน่าได้ยากขึ้น 98 แล้วก็ จ่ายบอลสั้น 86 จ่ายบอลยาว 82 ยิงคม 93 แล้วก็ลูกโค้ง 93 นั่นเองนะครับนะ แล้วก็ยิงแรง 93 สปีด 89 สปีดต้น 92 balance 99 มีความอึดอยู่ที่ 89 ฟอร์มการเล่น 4 นะครับนะ ก็ถือเป็นฟอร์มการเล่นที่น้อยมากเลยนะครับนะ แล้วก็ มีสกิลอยู่ทั้งหมด 10 สกิล พอไปหยิบยกเล่นกับสโมสรอย่าง FC BARCELONA ก็จะมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ 99 นั่นเองนะครับนะ ก็ ทุกอย่างจะบวกขึ้นมา 2 นะครับนะ แต่ไหนที่มันมีเป็น 98 อยู่แล้วจะบวกขึ้นมา 1 นั่นเองนะครับนะ ก็ เชิญดูตามนี้ได้เลยนะครับนะ แล้วก็พอไปหยิบยกเล่นในตำแหน่งต่างๆ ผมก็ได้ทำขึ้นไว้ณตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับนะ แล้วพอไปเปรียบเทียบกับ อย่างไอคอนที่แจก ในปี 2020 นั่นเองนะครับนะ ไป นี่ ก็ ทางด้านของ ไอคอนที่ไม้สูนี่จะเป็นที่อะไรที่บวกขึ้นเยอะกว่าพอสมควรเลยนะ แล้วก็มีค่าพลังที่ลดลงไปก็คือการเข้าปะทะนั่นเองนะครับนะ ลดลงไปถึง 1 แต่ก็ไม่ค่อยมีผลอะไร แล้วก็สกิลเหมือนกันเปี๊ยบนะครับนะ ฟอร์เรส 4เหมือนกันด้วย แล้วก็ตำแหน่งที่เอาไปหยิบยกไปเล่น ผมก็ได้ทำไว้ขึ้นนะตรงนี้นั่นเองนะครับ เชิญดูกันได้เลยนะ โอเค แล้วพอเอาไปเปรียบเทียบกับตำนานที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาแต่ยังไม่ได้มาให้เราสุ่ม ก็จะมีค่าพลังดังนี้เลยนะครับนะ ก็เดียโก้มาโรน่าที่เอามาให้สุ่มก็ยังเป็นที่ดีกว่านั่นเองนะครับนะ แต่สามารถหาใช้กันได้นะสำหรับใครที่สุ่มไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าทุกคนต้องสุ่มได้กันอยู่แล้วนะ ใช่ แล้วก็สกิลเหมือนกันเปี๊ยบ แล้วก็มีตำแหน่งที่เอาไว้ไปลงเล่น ผมก็ได้ทำขึ้นไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ ตำนานไอคอน โอเค สามารถดูได้เลยนะครับนะ แล้วพอไปเปรียบเทียบกับตำนาน 101 ก็มาโรน่าตำนานไอที่มาให้สุ่มก็จะสู้ตำนานที่มาให้สุ่ม ที่เป็นตำนานอยู่แล้วไม่ค่อยน่าจะได้เลย เพราะว่าที่เห็นลดลงไปนี่ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ทางด้านของไอ้มาโรน่าที่มาให้สุ่มเนี่ย จะเน้นไปทางเกมรับซะส่วนใหญ่เนาะเกมรุกก็ได้นะครับไม่ว่ากัน แต่ที่ใครมีมาโรน่าที่เป็นตำนานอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้ถ้าสุ่มไม่ได้ แต่ใครอยากสุ่มและอยากจะได้ก็จัดเลยครับนะ แล้วก็สกิลเหมือนกันเปี๊ยบ แล้วก็มีร่างไอคอนกับตำนานที่เอาไปเล่นในตำแหน่งนั้นๆผมก็ได้ทำไว้ขึ้นหน้าตรงนี้ให้แล้วนะครับนะ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่เลือกที่จะสุ่มเป็นแพ็ค Iconic Moment ของ FC Barcelona ก็ขอให้สมหวังกับตัวนั้นๆนะครับ ขอให้ได้มาโรน่าหรือยูฮันคัพหรืออินเนสตาที่เราอยากได้นั่นเองนะครับนะ ก็ฝากเอามือมาจิ้มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะสนับสนุนช่องนี้ไปด้วยกันนะครับนะ ก็ถ้าผมพูดอะไรติดๆขัดๆก็ขอโทษนะครับ ปากเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> นะครับนะ ก็เอาไปเจอกันที่หน้าครับ บ๊ายบาย